สวัสดีครับ สบายดี ตอนนี้บ่าวม่อนก็อยู่อนุสาวรีย์นะทุกคน นี่ก็เป็นสถานีอนุสาวรีย์นะ รถไฟฟ้า BTS ทุกคน โอ้ย ฝนจะมาแล้ว ทุกวันนี้ก็ออกไปถ่ายคลิปก็ลำบากนะทุกคน ฝนตกนะทุกคน ฝนตกทุกวันเลย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ บ่าวม่อนก็นานๆ จะออกมาเนาะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกหน่อยทุกคน ออกมาถ่ายคลิปก็ลำบากนะ ให้ FC ได้ดู นี่ อันนี้ก็เป็นถนนเนาะ สวยงามมุมนี้ ช่วงค่ำคืน นี่ทุกคน สวยมาก ฝนก็จะมาเนาะ ถ่ายคลิปก็ไม่สะดวกเลย นี่ถนนในเมืองไทยสวยงาม สว่างไสวเลย เปิดไฟสวยงามเมืองไทย โอ้โห มุมนี้ที่ว่าสุดยอด วิ่งมาพอดี โอ้ย พญาไทเนาะ สถานีพญาไทฝั่ง ฝนก็จะมา ข้างนี้ก็เป็นเซ็นจูรี่เนาะ เซ็นจูรี่ ดูฝั่งนี้ก็จะขายอาหารการกินเนาะ เดินช้อปปิ้งได้ อันนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์เมืองไทยทุกคน คนนั่งรอยืนรอกัน ขายอาหารเนาะ ฝั่งนี้สามารถมาเดินเล่นมาเที่ยวได้ จูรี่ เซ็นจูรี่เนาะทุกคน เป็นห้างนะ ใหญ่อยู่ทุกคน ผมมันเคยเข้าไปแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูเนาะทุกคน โอ้โห ฝั่งนี้ก็รถติดยาวเลย ไฟแดง ป๊าด สวยงามมาก ช่วงค่ำคืนเนาะ โอ้โห ฝนก็จะตกทุกคน เมืองไทยสุดยอดจริงๆ สวยงามเนาะ เปิดไฟแสงสีประดับ สวยงามมากเลย โอ้โห สวยงามบอกเลยทุกคน ว่าจุดนี้ คอนโดก็เต็มเลยย่านนี้ ฝนก็มืดเนาะ จะถ่ายคลิปก็ฝนตกทุกคนลำบากมาก ช่วงนี้รถไฟวิ่งมาแล้ว โอ้โห โอ้โห สวยงาม ว้าว เมืองไทย รถไฟวิ่งลอยฟ้าเลย ว้าว ว้าว ทุกคน ฝนก็ลงเม็ดมาแล้วทุกคน โอ้ยเนาะ ถ่ายคลิปเนี่ย ให้ FC ได้ดูว่า เดี๋ยวจะพาเดินดูทางเท้าเดินเนาะทุกคน ย่านนี้เดินไปนู่นเนาะ ถนนเส้นนี้ก็ไร้สายไฟนะทุกคน ไม่มีสายไฟนะ แต่ฝั่งนี้ยังมีอยู่ ทางอะไรนะ ถนนรางน้ำฝั่งนี้ยังมีดูทุกคน เต็มเลยสายไฟ นี่ก็มีอาหารการกินเนาะ เยอะแยะไปหมดเลยแถวนี้ เดินสะดวกสบายเลย มาหาเดินช้อปปิ้ง เดินเที่ยวเดินงานเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินย่านนี้ทุกคน สวยงามทางเท้าเดิน เอาเนาะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้มันก็เดินลงมาอยู่ด้านล่างแล้ว เดี๋ยวจะเดินดูทางเท้าเดินเนี่ยทุกคน อันนี้ก็เป็นแยกรางน้ำนะ นี่ก็สวยงาม สายไฟเต็มเลย นี่นะทางเท้าเดิน ก็มืดตรงนี้ไม่เปิดไฟ ทางเท้าเดิน ใบไม้หล่นร่วง ลมแรงเนาะ ฝนจะตก ฝนกำลังปรอยๆ ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวรถก็เต็มถนน ทางเท้าเดินก็คนเดินเต็มเลย ย่านนี้ถือว่าสุดยอดเลย รถไฟวิ่ง สวยงามจริงๆ รถเยอะเลย มีโรคไต สถาบันโรคไต โรงพยาบาลทั้งนั้นนะ ย่านนี้ถือว่าสุดยอดของไทย โอ้ ตึกคอนโดสวยหรูหราเลย พยาบาล ทางเท้าเดิน สุดยอดเลย เดินสะดวกสบายมาก วันโลกไต เซเว่นเต็มนะเมืองไทย ไปไหนก็เซเว่น คนก็เดินไม่ขาดสาย โอ้ย
Yeah, he's coming, but he's gonna leave
คน
before that.
ป้ายรถเมล์นั่นน่ะ ก็จะมีถังขยะเนาะ ไว้แบบนี้เลย เมืองไทย มีที่ข้ามถนนด้วย สวยงาม แต่รถเยอะเมืองไทย ติดไฟแดงแล้วก็ติดยาวเลยนะทุกคน มีแต่รถ ทางเท้าเดิน พญาไท โอ้ อลังการเมืองไทย รถไฟวิ่งมา โอ้ สวยงามเลย ฝนก็จะตก จะไปถึงไหนนะนี่ ฝนนี่มาแล้ว ไปไหนไม่ได้ทุกคน โอ้โห นี่ ว้าว เอาเนอะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวเมิ่นก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝนตกทุกคน ไปแล้ว คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ สำบายดี